สวัสดีค่ะ พี่มิ้นจากร้าน Mamie Photo นะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปรีวิวนะ วันนี้พี่มิ้นก็จะมารีวิวกล้องที่เรียกได้ว่าเป็นกล้อง Instant ที่มาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้นั่นก็คือ Lomo Instant Wide นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปและได้ภาพเลยเนี่ย มันก็จะมีกล้องของบริษัท Lomography ออกมา นั่นคือกล้องตัวนี้แหละ แล้วก็ได้ภาพเป็นฟิล์ม wide เป็นฟิล์มขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะมีขนาดนี้ขนาดใหญ่น้องๆอาถามพี่มิ้นมาเยอะมากเลย อันนี้คือการเปรียบเทียบกับฟิล์มขนาดมินินะ ฟิล์มขนาดเล็ก ลองดูนะ อ่า ฟิล์มขนาดใหญ่ก็จะได้ภาพที่เรียกได้ว่า มีความใหญ่จุใจ ได้วิวเต็มมากกว่านะคะ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะ จุดเด่นของกล้องตัวนี้สามารถปรับโหมดการถ่ายได้เหมือนกล้องแมนนวลเลย เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันในคลิปนี้ว่ามันมีข้อดียังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัว Lomo Instant Wide เนี่ยออกมา สาม สีด้วยกันก็คือสีน้ำตาลชื่อว่ารุ่น Central Park นะคะ แล้วก็สีขาวแล้วก็สีดำ แต่ในโอกาสพิเศษอย่างเช่นวันสำคัญอะไรเงี้ยทาง Lomography ก็จะมีเป็นลาย limited ออกมาบ้างนะ แต่ก็ไม่บ่อยนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆชื่นชอบที่เป็นแบบว่ามีกล้องวินเทจไว้ถ่าย พี่มิ้นก็จะแนะนำตัวนี้เลยสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ พี่มิ้นขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้จะเตรียมแกะกล่องให้ดูนะคะ เมื่อแกะกล่องมาฟึบ สิ่งแรกที่จะได้เห็นเลยก็คือมีตัวกล้องหนึ่งตัวนะคะ ขออนุญาตเคลียร์ถ่านกับฟิล์มออกก่อนเนาะ มีกล้องหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ อุ๊ย <laughs> มีแอบคว่ำนิดนึง แล้วก็เลนส์ close up นี่นะ เห็นไหม โอเค แล้วก็จะได้ตัว spacer หนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะว่าตัว spacer เอาไว้ทำอะไร แล้วก็มีเลนส์ wide angle นะคะแทงเป็นเลนส์แบบ fish eye นั่นเองนะ โอเค ตัวนี้แถม viewer ของ wide angle ด้วยนะคะ โอเค เปิดออกมาแฟบด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของฝากล้องต่างๆอยู่ในกล่องนี้นะ ฝากล้อง ฝาเลนต่างๆ นี่มีชุดด้วย และนี้ก็จะเป็นแบบว่าฟิลเตอร์แฟลชนะคะ โอเค เปิดมาด้านล่างเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของสมุดภาพให้นะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือ แล้วก็ภาพการถ่ายเนาะ น่ารักมาก น่าสะสมมาก บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเป็นคอถ่ายรูปจากกล้องฟิล์มอะดูเล่มเนี้ยแล้วฟิน แล้วก็มี introduction นะคะ มีตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากของ Lomography ที่แถมมาในเซ็ต Lomo Instant Wide นะคะ นั่นก็คือ รีโมทสำหรับการถ่ายเซลฟี่ตัวเองค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้สำคัญมากที่มาในเซตนะ เดี๋ยวแกะให้ดู มันจะเป็นลักษณะคือเหมือนการ์ดนะคะ เป็นตัวแนะนำการถ่ายว่าภาพแบบนี้ใช้เลนส์อะไร แฟลชอะไร มี introduction อยู่ด้านหลังนะคะ กล้องตัวนี้เนี่ย เมื่อซื้อปุ๊บอะมันก็จะแถม accessory ต่างๆ ที่พี่บินบอกเนี่ยแหละ แต่ว่าจะไม่ได้แถมถ่าน ไม่ได้แถมถ่าน <laughs> โอเค ถ่านที่ใช้ก็คือถ่าน เอ เอ นะคะ สี่ก้อน เป็นถ่าน alkaline ใช้จะดีที่สุด เดี๋ยวขออนุญาตเอาถ่านมาให้ดูเนาะ โอเค ถ่าน เอ เอ นะคะ ใช้สี่ก้อนนะคะ เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูเลย ตัวถ่านเนี่ยจะใส่อยู่ด้านด้านใต้ของกล้องตรงนี้นะจ๊ะ เราก็เปิดฝามา แล้วมันก็จะมีช่องให้ใส่ขั้วลบกับขั้วบวก เราก็ใส่ไป แต่ที่สำคัญของการใช้กล้องพวกนี้ก็คืออย่าใส่ถ่านผิดขั้ว เพราะเคยมีน้องๆอ่ะ ซื้อไปแล้วแบบทำไมใช้ไม่ได้อะคะพี่มิ้น พี่ก็ตกใจมาก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรอ กล้องมีปัญหาหรือเปล่า ปรากฏว่าลูกค้าใส่ถ่านผิดด้านนะคะ ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าตึงโป๊ะไป อันนี้มันไม่มีฟิล์มเนาะ กดถ่ายเลย แฟลชออกนะคะ กล้องก็ทำงานปกติ อย่างที่บอกไปเนี่ย กล้องตัวนี้ใช้ฟิล์ม Wide นะคะ ใช้ฟิล์มรุ่นนี้เลย Fujifilm Instax Wide เนาะ นี่นะคะ โอเค เมื่อแกะออกมา มันก็จะเป็นซองขนาดใหญ่นี่ เราก็ทำการแกะซองเลยจ้า อันนี้นะคะ เทรน เทรน ข้อควรระวังสำหรับฟิล์ม polaroid หรือฟิล์ม Fuji Instax นะคะ ก็คือว่าห้ามเอานิ้วมากดดันตรงฝาด้านนี้ เพราะว่าถ้ากดอ่ะ มันจะเป็นช่องว่างให้แสงรั่วเข้าเวลาถ่ายออกมา ฟิล์มมันจะมีปนขาวๆ เพราะว่าเป็นรอยแสงรั่วนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ อ่ะแล้วก็ปิดเครื่องก่อนปึ๊บ วิธีการใส่ฟิล์มตัวนี้ไม่ยากเลยง่ายมากนะคะ โอเค เห็นเนาะน้องๆ เราก็ทำการเปิดฝาตรงนี้ เปิดลงมาแวบ เห็นไหม ด้านในกล้องนะคะ ตรงนี้มีขีดสีเหลืองอยู่ เอาตลับฟิล์มใส่ไปให้แนบสนิท ให้ขีดสีเหลืองชนกันตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝา ปึ้ง ตรงช่องนี้จะเป็นบอกจำนวนภาพเนาะ บอกจำนวนภาพนะคะ จากนั้นเราเปิดเครื่อง ปึ๊บ แล้วก็กดถ่าย ปุ่มกดถ่ายตรงนี้เนาะ กดถ่ายทิ้งไปหนึ่งทีนะคะ และแผ่นพลาสติกที่เป็นแผ่นกันแสงอ่ะก็จะออกมา เราก็เอากล้องตัวนี้ทิ้ง เอ้ย แผ่นตัวนี้ทิ้งไป <laughs> โอเค มันก็จะนับจำนวนภาพแล้วว่าตอนนี้มีหนึ่งใบพร้อมถ่ายเนาะ ก็จะนับไปเรื่อยๆ จนถึงภาพที่สิบนะคะ แค่นี้เองวิธีการใส่ฟิล์ม เรามาดูส่วนประกอบทางด้านหน้ากล้องกันหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดชัตเตอร์นะ ให้กดลง ปึ๊ด ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องมอง viewer นะคะ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ ดูตามมือพี่มิ้นนะ เงียบ เงียบ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแฟลช ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงนะคะ ตรงนี้เป็นกระจกสำหรับเซลฟี่ตัวเองนะ และตรงนี้เป็นเลนส์นะคะ มีการปรับระยะโฟกัสได้ด้วยนะคะ โฟกัสเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหก เมตรนะ หรือ หกสิบ เซนนั่นเอง สามารถถ่ายเซลฟี่ได้นะคะ เลื่อนมาอีกก็เป็นระยะถ่ายวัตถุ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และตรงนี้ก็ถ่ายวัตถุที่ไกลออกไปเป็นวิวภูเขาเนาะ โอเค พลิกมาดูด้านหลังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน เมื่อกี้เปิดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโหมดการเปิดใช้กล้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปหน่อย อีด เงียบ เงียบ โอเค ถ้าก้านนี้ชี้ตรงรูปนี้ก็เป็นการปิดเครื่องนะคะ ถ้าจะเปิดเนี่ยมันจะมีอยู่สาม ไอเทมนะคะ ตรงนี้เป็น auto เนาะ ส่วนเลื่อนมาตรงนี้เป็นชัตเตอร์ B นะคะ ม่านชัตเตอร์เนี่ยจะเปิดค้าง แปด วินาทีนะคะ ความเร็วชัตเตอร์อยู่ที่ หนึ่งต่อห้าร้อย และตรงนี้จะเป็นการปรับ Fix Shutter Speed นะคะ ความไวอยู่ที่ หนึ่งต่อสามสิบ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้โหมดนี้กัน นั่นก็คือ A Auto นั่นเองนะคะ ถ้าเปิดเครื่องปุ๊บแล้วเครื่องพร้อมใช้งานเนี่ย ไฟตรงนี้จะติดเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้ามันไม่พร้อมใช้งานหรือว่ายังโหลดแบตและแบตแบบว่าไฟไม่เต็มมันจะเป็นสีแดงนะตรงนี้ เดี๋ยวลองปิดใหม่ แล้วก็เปิดตึ้ง เห็นไหม มันจะกระพริบแดงก่อนแล้วก็มาเขียวนะคะ และตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการปิดแฟลช กดทีนึงก็คือปิดแฟลชละ แต่ถ้าจะเปิดแฟลชก็กดอีกทีนึงให้มันเป็นสีเขียวนะคะ ตรงด้านนี้ปุ่ม เอ็ม เอ็กซ์ เป็นการถ่ายภาพซ้อนนะคะ ถ้าเราจะถ่ายเนี่ยเราก็กดไว้ให้ไฟแดงขึ้น เวลาที่เรากดปุ่มชัตเตอร์ ตรงนี้ถ่ายกดตึ้ง ภาพจะยังไม่ออกมา ให้กดอีกครั้งหนึ่งตึ้ง เพื่อเป็นการถ่ายซ้อนกันเนาะ แล้วก็มากดตรงนี้ ภาพมันก็จะไหลออกมานะคะ โอเค ส่วนตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึง เป็นปุ่มการปรับการชดเชยแสงหรือว่า aperture นั่นเองนะ ถ้าเป็นศูนย์ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ โอเค ถ้าเป็นศูนย์เนี่ย ค่า f มันจะอยู่ที่ เอฟ แปด นะคะ เป็นรูรับแสงปกติของกล้องทั่วไปเนาะ ถ้าเลื่อนไปที่หนึ่ง เป็นการเปิดรูรับแสงให้กว้างขึ้น F มันจะอยู่ที่ประมาณสี่ ลบหนึ่งนะคะ ปรับรูรับแสงให้แคบ F มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง อ่า และน้องๆหลายคนก็ถามมาว่าพี่มิ้นตรงนี้มันปรับยังไง ถ้าเกิดหนูอยากจะถ่ายภาพแบบ standard เนี่ย ก็ใช้แค่ เปิดกล้องไปที่ A กับรูรับแสงไปที่ แปด ก็พอ แต่บวกหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ย เราจะใช้กับกรณีที่เราปิดแฟลช อย่างนี้ สมมุติว่าเราอยู่กลางแดดแรงมากอยู่ชายหาด ปิดแฟลชเลยนะคะ ให้ปิดแฟลช และเลื่อนมาที่ลบหนึ่ง ถ่ายปุ๊บภาพมันจะออกมาพอดี ไม่โอเวอร์ ไม่ขาวเกินไป แต่ถ้าอยู่นอกอาคาร ปิดแฟลช แล้วก็เปิด เปิดบวกหนึ่ง ในวันที่มีฟ้าครึ้มๆ ภาพมันจะออกมาพอดีค่ะ สรุปง่ายๆก็คือไอ้ตรงชดเชยแสงบวกหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ย ไว้ใช้สำหรับการที่ถ่ายโดยที่ไม่เปิดแฟลชละกันเนาะ โอเค แต่ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยถามมาได้นะ เดี๋ยวใต้คำบรรยายลิงก์นี้ พี่มิ้นจะแปะให้ว่าสูตรการปรับบวกหนึ่งลบหนึ่งอ่ะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน ปิดเครื่อง Lomo Instant Wide แถมฟิลเตอร์สีแฟลชมาให้สีสีนะคะ ดูตามนี้เลยนะ ก็จะมีสีแบบว่าม่วงเนาะ สีแดง สีเหลืองส้ม แล้วก็สีฟ้านะคะ เพื่อเอามาแบบว่าถ่ายให้ภาพมันมีสีสันลูกเล่นขึ้น มันจะเป็นแผ่นพลาสติกใสเล็กๆมากเลยนะ ดูนะ ระวังทำหายนะคะน้องๆ วิธีการใช้เนี่ย ให้สอดไปตรงช่องนี้เลย ตรงนี้สอดเข้าไปนะคะ ปิดตรงแฟลช อึช ขยับมาหน่อยเออ ปิดลงไปอย่างนี้นะคะ เวลาถ่ายออกมาภาพมันก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ อ่า โอเค อย่างนี้นะ ถ้าจะไม่ใช้ก็ค่อยๆดึงออกตรงปลายนี้ ดึงค่ะลูก เออ เออ อย่างนี้เปลี่ยนสีเอานะคะ ตัวนี้คือเลนส์ wide angle นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่เลนส์ fish eye นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดออกมาให้ดู ตัวนี้นะ เลนส์ wide นะคะ ระยะเลนส์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มิลนะคะ ถ้าเกิดใช้เลนส์นี้เนี่ย ก็หมุนเข้าไปข้างหน้าเลนส์อย่างนี้ได้เลย เมาส์มันจะต่อกันอย่างนี้เนาะ ส่วน อ่า ถ้าเกิดใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ย ให้เปลี่ยน viewfinder ออกด้วยนะคะ อันนี้มันเป็น viewfinder ธรรมดา ก็เปลี่ยนออก และมันจะแถม viewfinder ที่เป็นตัว wide มาให้ คือตัวนี้ เห็นไหม เออ เราก็เสียบไปแทน อย่างนี้จ้า ตัวนี้เป็น close up lens นะคะ เปิดออกมาฟิง ตัวนี้ อ่า สามารถซูมวัตถุในระยะแค่ สิบ เซนได้นะคะ เอาไว้ถ่ายหน้าเพื่อนใกล้ๆ เราก็หมุนเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ ตัวนี้ไม่ได้ อ่า ไม่ได้แถม viewfinder แบบ close up มาเนาะ ก็ใช้ viewfinder ธรรมดาที่แถมมานะคะ ก็เป็นตัวนี้ Standard เก้าสิบ มิล ใช้ไป โอเค สิ่งนี้หลายๆคนนะคะ งงมากว่ามันคืออะไร ตัวนี้ชื่อว่า Splitter นะคะ เป็นอุปกรณ์พิเศษที่ทาง Lomography มักจะแถมกับกล้องที่เรียกได้ว่า เออ high-end นิดนึงเนาะ ตัวนี้มันจะเรียกได้ว่าเป็นตัวกันแสงสำหรับการถ่ายภาพ อ่า ภาพซ้อนนะคะ สมมุติ อันนี้พี่มิ้นลองติดไปก่อนนะ ติดอย่างนี้ไป ตึ๊ช ถ้าเราใช้ Splitter เราจะใช้คู่กับโหมด เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ เพื่อการถ่ายซ้อน ถ้าปิดอย่างนี้ปุ๊บ ภาพที่ถ่ายออกมาจะขึ้นอยู่ช่องบนก่อน และถ้าหมุนมาข้างล่าง มันก็จะได้ภาพครึ่งล่างนะ โดยที่ไม่ ไม่ซ้อนกัน เดี๋ยวให้ดูภาพตัวอย่าง ภาพนี้ เห็นไหม เป็นภาพของน้องชายพี่มิ้นเอง พี่มิ้นใช้ Splitter ในลักษณะนี้ ถ่ายครึ่งนี้ก่อน แล้วก็กด เอ็ม เอ็กซ์ ค้างไว้ แล้วก็ถ่ายอีกครึ่งหนึ่ง โดยเลื่อนมาเปิดหน้าเลนส์ด้านนี้ ภาพที่ออกมามันก็จะได้เป็นแบบว่าภาพซ้อนกัน แต่ไม่ได้ทับกัน ซ้อนกันแต่ไม่ได้ทับกันนะ เพราะว่ามันกันแสงทีละด้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้หมุนเป็นแบบว่าครึ่งวงกลมบนล่าง อันนี้ถ่ายพี่ฝุ่นนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ใช้หลักการหมุนครึ่งอย่างนี้ ครึ่งแนวตั้งนะคะ แต่ตัว splitter มันพิเศษมาก คือมันสามารถกันแสงในลักษณะแบบครึ่งเป็นแบบสามเหลี่ยมเค้กอะไรอย่างเงี้ยได้อะ สนุก เออ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าน้องๆมีแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ โอเค ตามนี้เนาะ สิ่งสุดท้ายที่แถมมาในเซตที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของกล้องตัวนี้เลยนั่นก็คือฝาเลนนั่นเองนะคะ นอกจากการเป็นฝากล้องในลักษณะนี้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยยังเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นรีโมทสำหรับการกดถ่ายได้ สมมุติว่าหนูตั้งกล้องไว้ใกล้ๆกับขาตั้งกล้องอย่างนี้เนาะ และเราจะแบบว่าวิ่งมาถ่ายเนี่ย เราก็สามารถกดรีโมทแล้วก็กดตึ้งให้กล้องปริ้นเองได้นะคะ คือไม่ต้องแบบว่าตั้งเวลาอะไรให้เสียเวลา ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบว่ากดถ่ายทันที ตรงนี้ก็จะเป็น self timer ให้นะคะ มันก็จะมีไฟกระพริบปิ๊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 บแล้วก็ถ่ายให้นั่นเองนะ ดีงามพระรามแปดมากกล้องตัวอื่นไม่มีนะคะ มีพิเศษที่ Lomo Instant Wide นี่แหละจ้า อย่าลืมนะคะน้องๆที่พี่มิ้นบอกไป ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายภาพจากกล้องตัวนี้ยังไงเนี่ย ใน box set อะมันจะแถมการ์ดพวกนี้มาให้ เป็นการ์ดคู่มือบอกนะว่า ภาพนี้ใช้โหมดอะไรถ่าย อย่างลองดูเนาะ ภาพนี้นะ พลิกมาด้านหลัง ด้านล่างตรงนี้ เห็นไหม จะบอกเลยว่าใช้โหมด A ถ่ายนะคะ เปิดแฟลชเนาะ แล้วก็เปิดโหมด เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เขาก็จะใช้สีแฟลชฟิลเตอร์สีฟ้าก่อนเนาะ และถ่ายอีกทีนึงก็เปลี่ยนมาเป็นฟิลเตอร์สีแดงนะคะ ง่ายๆ ง่ายมาก มีคำอธิบายทุกใบนะ อย่างรูปนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ถ่ายโดยโหมด A ปิดแฟลชแล้วก็ปิดโหมด เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ กล้องตัวนี้ใส่สายลั่นชัตเตอร์ได้นะคะ มีช่องใส่ขาตั้งกล้องด้านล่าง แล้วก็ใส่สายคล้องคอได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แถมมาในเซตน้องๆก็จะต้องซื้อเพิ่มเองนะจ๊ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวกล้อง Lomo Instant Wide ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยก็อย่าลืมแล้วกันนะ ถามมาได้ที่แฟนเพจของ Mamie Photo search ตามด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ก็ได้ ถามมาใน ไลน์ แอดก็ได้ โทรมาถามก็ได้เกี่ยวกับกล้อง Lomo Instant Wide นั่นเอง พี่มิ้นและพี่ฝุ่นจะเป็นคนตอบคำถามทุกคำถามให้นะ รับรองว่าร้านนี้ใจดีจ้า ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณด้วยที่ติดตามรับชม อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่มิ้นและก็ร้าน Mamie Photo ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ